สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงเรือโป๊ะเบานะคะ เรือโป๊ะเบาลักษณะนี้วิ่งมาจากแม่น้ำป่าสักแน่นอนเพราะเป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่ แม่น้ำเจ้าพระยาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะแม่น้ำเจ้าพระยาไปแถวปะมุอังทองจะไม่ลำใหญ่ขนาดนี้ นี่เป็นเรือทะเลนะออกทะเลนะคะท่านผู้ชม ห่วงยางกันกระแทกรอบคันห่วงยางนี่โหห่วงยางรถบรรทุกนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าห่วงยางรถเก๋ง <laughs> ห่วงยางรถบรรทุกห่วงยางล้อเครื่องบินนะคะที่เอามาใช้กันกระแทก โอ้สีเรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะเบานะคะ อาจจะวิ่งไปจอดเพื่อมารอรับสินค้าหรือวิ่งไปรับสินค้านะคะอาจจะวิ่งไปรับที่ทะเลหรือไม่ก็แค่คลองเตยนะคะอันนี้ก็ เดินทางกัน ยาวๆไปเลยค่ะ วิวบรรยากาศสะพานอโยธยานะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดนี้ตำบลนี้คาบเกี่ยวอยู่ตำบลบ้านกดตำบลเกาะเรียนฝั่งตรงข้ามซ้ายมือทางโน้น ก็จะเป็นตำบลคลองตะเคียนนะคะฝามือ ตำบลสำเภาล่มนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นตำบลสำเภาล่ม ขบวนเรือวิ่งผ่านทั้งวันท่านผู้ชมช่วงนี้ก็น้ำยังไม่ ขึ้นถึงจะมีฝนตกมาบ้างก็ยังน้ำยังถือว่าปกตินะคะ สบายสบายของพี่กัปตัน แต่ถ้า วิ่งไปถึง สะพานนวลชวีนะคะชาวเรือส่งข่าวมาบอกแม่ตุ้มถ้าสะพานนวลชวีจะต้องถ่วงน้ำมาเรือโป๊ะเบาอ่ะ จะต้องถ่วงน้ำนะคะสะพานนวลชวีเตี้ยมาก ถึงน้ำระดับแบบนี้ก็ยังต้องถ่วงน้ำนะคะ ยิ่งหน้าน้ำหลากนี่ต้องถ่วงเยอะเลย <laughs> ลำแรกก็ดูลักษณะขอบเรือนะคะท่านผู้ชม ใส่น้ำนะคะก็เปิดวาล์วน้ำเข้าไป เพราะว่าลำใหญ่มากเลยลำแรก ลำใหญ่มากลำแรกลำที่สองก็ ย่อมจะเตี้ยๆลงมานิดนึงดูจากหลังคา ผ้าเต็นท์นะคะท่านผู้ชม นี่ชาวเรือก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ คลุมผ้าเต็นท์กันฝนลงไปในตัวเรือนะคะ เพราะว่าต้องไปบรรทุก สิ่งของที่เปียกน้ำไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องคลุมไปอีก ไม่นั้นเดี๋ยวจะทำความสะอาดกันไม่หวัดไม่ไหว เรือก็ลำใหญ่นะทำทีก็เป็นวันนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศสวยมาก เสียงนกร้อง เสียงนกเอี้ยง <laughs> ก็ไม่ได้ใส่เสียงอะไรทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชม มันเป็นเสียงธรรมชาติ ณ จุดนี้นกเยอะมากนะคะ ทำรังใต้สะพานประมาณนี้นะคะ นกกระเหว่านกเอี้ยง ถ่ายมา มาถ่ายจุดนี้ทีไร เอฟ ซี บอกว่าโอ้โห วิวสวยมาก สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม ให้ดูเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ บางท่านบอกโอ้อยากกลับบ้านจังเลย อยากมาเที่ยวอยุธยาอีก คิดถึงบ้านนอก ทำงานอยู่ในเมืองกรุงเนาะ ยังกลับไม่ได้ ยังไม่มีช่วงจังหวะกลับก็ดูคลิป Mae Tum ไปก่อนนะคะ <laughs> ดูคลิปดูวิวบรรยากาศ Mae Tum ไปก่อน สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยาเนาะ มาเช้าเย็นกลับได้นะคะท่านผู้ชม สวยจังเลย ผมที่จุ้มอยู่ถ่ายคลิปอยู่ข้างๆนี้ก็จะมีหมู่บ้านญี่ปุ่น แล้วก็หมู่บ้านโปรตุเกสนะคะ อยู่หมู่บ้านญี่ปุ่นนี่อยู่ฝั่งเดียวกับที่ตุ้มยืนนะคะ ใกล้ๆกับสะพานนี่เอง หมู่บ้านโปรตุเกสก็ ตรงข้ามกันนู่นนะท่านผู้ชม ข้ามฟากไปหน่อยเดียวนะคะ สะดวกก็มาเที่ยวเนาะ <laughs> ถ้าไม่กลัวผี <laughs> กระดูกเต็มเลยหมู่บ้านญี่ปุ่น ตุ้มเข้าไปถ่ายมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าด้วย มีแต่กระดูก เฝ้าตัวเอง กระดูกหลุมฝังศพเยอะมาก โปรโมทไปยันกระดูกเลย <laughs> ก็เป็นหมู่บ้านโปรตุเกสเป็นเป็นที่หลุมฝังศพของชาวฝรั่งเศสเนาะ ช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็สะดวกก็มาเที่ยวกันนะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่เพียงแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าแค่นั้นเอง <laughs> กระดูกเฝ้ากันเองอะ <laughs> โอ้ยขำ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ตุ้มเข้าไปถ่ายโอ้เงียบมาก แต่ไม่ได้น่ากลัวนะ มีบ้านชาวบ้านติดติดกันอยู่รอบบริเวณนั้นนะคะ เราก็อยู่กันจนชินแล้วเนาะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวตุ้มขออนุญาตจบคลิปนะคะ <laughs> ถ่ายเรือไปเล่าถึงหมู่บ้านโปรตุเกสไปด้วย ขออนุญาตจบคลิปนะคะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้วิวสวยจริงๆ ตุ้มมาก็หลงเสน่ห์จุดนี้ตลอด เดี๋ยวไว้ตุ้มมาถ่ายเรือช่วงหน้าน้ำให้ท่านผู้ชมชมอีกนะคะ ตอนนี้น้ำก็ยังสวยๆสบายๆ เดี๋ยวช่วงหน้าน้ำยิ่งน่ากลัวกว่านี้ <laughs> ไปแล้วนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ